โอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับผมกับงาน สร้างทำสะพานนะผมเดี๋ยวเรามาลุยกับไอ้ตัวนี้กันนะผม <laughs> แหมกำลังมันเลยผมคลิปที่แล้วนะโอเคนะมาเดี๋ยวเราลองลุยกันดูครับผมว่าจะเป็นยังไงกันนะ ป๊าบโอเคผมจะเอาไปใส่ตัวนั้นนะผมโดยที่ไม่ใช้เครนครับผมนะครับ แล้วก็โดยที่ไม่ต้องยกด้วยครับผม <laughs> มาดูกันว่าจะเป็นยังไงผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนะ กระเด็นอย่ากระเด็นตกไปนะอย่ากระเด็นตกไปนะยุ่งเคนเลยนะ ผมยุ่งเคนเลยนะนี่ยุ่งเคนเลยนะ โอเคเรามาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันนะผมก็เดี๋ยวผมทำให้ดูสักคลิปนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าก็ใช้เครนเหมือนเดิมครับผม <laughs> ใช้เครนเหมือนเดิมนะเพราะว่าเครนมันจะง่ายกว่าแล้วกันนะผม โอเคไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไอ้หนู ไปฝั่งนู้นนั่นแหละไปเข้าบุ๊บ อุ้ยโหเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โหโคตรดีอะมันโอ้โหสุดยอดไปเลยนะโอ้โหไม่ต้องใช้เครนเลยผมไม่ต้องใช้เครนเลยนะ แม่ถ้ามันง่ายขนาดนี้ผมไม่ใช้เครนหรอก นะผม ก็มาลุยต่อผมมาลุยต่อ ลง มาลุยต่อผมป้าโอเค มา ชื่อเปี้ยงโอเคไปฝั่งนู้นทำไมล่ะมาฝั่งนี้น้อง มาฝั่งนี้โอ้โหถ้ามันจะง่ายขนาดนี้นะ โอ้โหสุดยอดเลยเอ้ย ยืนอะไรแล้ว อ๋อ ไม่ได้มันทางนี้ไม่ได้มันต้องเอามาด้านข้างผมมันต้องเอามาด้านข้างนะ เอาแล้วเริ่มกระดิกแล้วเริ่มกระดิกแล้ว เริ่มกระดิกแล้วเริ่มกระดิกแล้วโอ้โหเล่นของใหญ่เลยครับผม พี่แคทเล่นของใหญ่ครับวันนี้ครับผมพี่แคทเล่นของใหญ่เลยนะ โอ้โหเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลยนะ มันใหญ่จริงๆนะโอ้โหมันทำไมไม่กระดกมาวะ ทำไมไม่กระดกมาเนี่ยทุกคนเอาเดินผิดอีกอะไรวะเนี่ย <coughs> โอเคผมปึ๊บเรามาลองดูว่าจะไปได้หรือเปล่านะทุกคนนะ อ๋อไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไอ้หนูไปฝั่งนู้นนั่นแหละนั่นแหละ มันไม่ไปว่ะ ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น มันไม่ไปว่ะทุกคน อ๋อรู้สึกว่ามันจะมาฝั่งนี้ง่ายกว่าผมมันจะมาฝั่งนี้ง่ายกว่านะ โอ้ดึงถอยสบายเลยผม เอาหลุดเฉย <laughs> กำลังพูดว่าสบายอะไรวะ ลองมาฝั่งนี้ดูนี่ ลองมาฝั่งนี้ดูนี่ ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ผมว่าเราต้องไปอยู่ด้านหลังแล้วก็ดันไปด้านหน้าผมนะครับ โห สุดยอดจริงๆว่ะ <laughs> สุดยอดมากผมโอเค นี่มันต้องได้ผมขออนุญาตเปลี่ยนมุมมองแล้วกันนะผม ผมจะได้แบบว่าผมจะได้ขับสะดวกสะดวกเนาะนะผมเพราะว่าผมถนัดมุมมองนี้ผม ครับผมป้าโอเคผมดันไปผม โอ้โหสบายเลย <laughs> โคตรสบายผมแต่ว่าใช้เคนเสร็จไปแล้วนะบัดนี้ <laughs> แต่ว่าเราความมันนะผมเราความมันนะเราไม่เอาความเสร็จไวนะเราไม่เอาความเราความมันเนาะ ไปไป ดันไปเลยดันไปเลยโอ้โหเล่นของใหญ่เลยผม อยู่เราความมันโอ้เราความมันนะครับ ไม่ใช้เคนเสร็จไปนานแล้วแต่ว่าเคนน่าเบื่อไงใช้ทำไมเคนไร้สาระนะผมเคนคืออะไรครับผมไม่รู้จักครับผม ไม่รู้จักนะครับ แม่โอเค นั่นแหละดันไปผมปื้อโอเคเดินไปลึกๆๆๆ เดินมาเดินมานะผมผมลืมมาตัวกระจกออกว่ะทุกคนนะครับ โอเคโอเคป้าโอ้โหเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอทำไมง่ายจังอ่ะเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเอายังไม่เสร็จว่ะเดี๋ยวเราเอาตัวกระจกขยับออกดิ ตัวกระจกมานี่ไอ้หนู มานี่มานี่มานี่ไอ้หนู โอเค เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เอาจะไปกดทำไม ปล่อยดิเอ้ยหนู คนกำลังมันเลยเนี่ยนะครับ โอเคมันจะดันเข้าไปผมปึ๊บเปียง ยืดเปียงโอ้โหมัน มีแรงหรือเปล่าเนี่ยพี่มีแรงหรือเปล่าอ๋อเปลี่ยนมุมมองก่อนแล้วกันนะผม อ๋อเราจะใช้แรงเดินนะผมว่าแรงตัวนี้มันไม่มีอ่ะต้องใช้แรงเดินนะผม อ๋อถ้าเราเดินตกมันก็ตกจริงๆนะเดี๋ยวมากดตรงหัวดีกว่ามากดตรงหัวดีกว่า ถ้าเราเดินตกไปมันก็ตกจริงๆนะเนี่ยโอ้เสียวมากว่ะ เสียวเสียวเสียว ผมก็อยากลองเหมือนกันว่าตกจริงๆหรือเปล่ามันจะตกจริงๆหรือเปล่าอยากลองเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวลองดูดิลองดูดิมันจะตกจริงๆไหม ลองดูดิลองดูดิเฮ้ยตกจริงๆเหรอตกน้ำจริงอ่ะ โอ้ ตกน้ำจมน้ำไปเลยทุกคนจิบหมาแล้วไง โอ้ แมคโครจมน้ำ <laughs> เอ้าด้านล่างไม่มีน้ำเหรอเนี่ยโอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ตกน้ำจริงเลยขึ้นขึ้นโอ้โหล้อเล่นล้อเล่นนะผม แหมทีนี้ทำอะไรต่อพี่อ๋อเทปูนบริเวณด้านข้างนี้ครับผม ก็ใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ใช่นะผมใช่ใช่ใช่ โอ้โหรถแมคโครตกจริงๆ <laughs> ผมเล่นอะไรพี่เลนอย่างไหนฮะ เล่นอะไรของผมเนี่ย แหมโอเคผมถอย เล่นอะไรก็ไม่รู้เนาะ โอเคครับผมโอเค โอเค เขาจะเอาปูนมาวางไว้บริเวณ วางปูพื้นตรงบริเวณนี้นะผมก็ วางก็ต้องเทปูนนะจำเป็นต้องเทปูนนะครับผมก็จำเป็นอย่างยิ่งมากๆนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะย้ายเคนไปไว้ด้านหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็ ย้ายเคนหรือเปล่า หรือว่าเราจะไม่โควะ เคนก็ เคนมันน่าเบื่อนะผมแต่ว่า มันได้ความไว <laughs> ผมมันเสร็จเร็วผมเคนมันเสร็จเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอารถปูนไปวางไว้ฝั่งนู้นก็แล้วกันเนาะไปจอดไว้ฝั่งนู้นนะผมด้านล่างนู่น นะครับเดี๋ยวเอารถปูนไปจอดไว้ด้านล่างผม นะมันไม่จำเป็นหรอกรถปูนอ่ะมันเทปูนแค่นี้มันก็เสร็จแล้วนะผม โอเคครับถอยมาเรื่อยๆผมถอยมาเรื่อยๆนะผมจะเอารถปูนไปจอดไว้ด้านล่างนู่นนะผมด้านล่าง อ๋อด้านล่างตรงที่เราเอาขึ้นมาตั้งแต่ที่แรกนะผมไปวู้ตอกเอาดับไม่ใช่ เดี๋ยวจอดไว้ด้านล่างตรงบริเวณนี้ก็ได้ผมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเกะกะเนาะ เกะกะลูกตาผมอีกโอเคนะผมจอดไว้ตรงนี้เลย แล้วก็กางเครนออกผมรอได้กี่นาทีแล้ว6 นาทีนะผมไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะโอเคผมยืดขึ้นมาผม ยืดขึ้นนะผมยืดเลยนะยืดเลยนะ ยืดแล้วผมมา โอ้โหแล้วก็เดี๋ยวรถปูนตามลงมาผมรถปูนตามลงมานะ หมุนผมหมุนแมวโอเค โอเคผมโอเค โอเค โอเคเดี๋ยวเราถอยลงไปแล้วผมรถปูนถอยลงไปเลยนะครับผมเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับ เกี่ยวกันเหรอ ถอยโอ้โหมันกดตั้งนานไม่ถอย อะไรของพี่แจ๋วเนี่ยถอยลงไปครับผมถอยลงไปนะแล้วทีนี้ก็ ถอยไปใส่ตัวกระจกได้เลยครับผมเพราะว่าปูนเราก็มีอยู่ครับผมปูนเราก็มีเยอะอยู่นะครับ ถอยไปเลยถอยไปเลยนะผมถอยไปเลยนะผมโอ้โหรถส่งปูนมันส่งได้ยาวจริงๆเลย เฮ้ยพอ ถ้าไม่รถส่งปูนแต่ว่าถ้าไม่มีรถปูนก็ทำอะไรไม่ได้ผม ต้องอาศัยรถปูนนะผมต้องอาศัยรถปูนนะครับผมโอเคมันเปิด control ได้เลย ปอแทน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  แทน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 นะผมเทไปเรื่อยๆผมเทไปเรื่อยๆนะครับ ซื้อปูนก่อนเดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวใช้แมคโคร เทช่วยดีกว่า ใช้แมคโครเทช่วยดีกว่านะครับผมงั้นก็ปล่อยมันเทไปเรื่อยๆผมแต่ว่าก็ไวเหมือนกันนะ เดี๋ยวขยับหน่อยขยับหน่อยแต่ว่ามันก็ไวเหมือนกันนะนี่ทุกคน ใครบอกว่าไม่ไววะ ใครบอกไม่ไวเนี่ยมันก็ไวเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผม ชื่อโอเคนะครับผม ก็ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ เคนหรือจะใช้แมคโครดีนะ ในการยกแผ่นปูนแผ่นพวกนี้ครับผมนะครับใช้แมคโครก็สนุกดีครับผม ใช้ เคนก็ไวนะผมแต่น่าเบื่อครับผม <laughs> น่าเบื่อนะมันจะน่าเบื่อมากๆนะผม โอเคเดี๋ยวเราขยับนิดนึงก่อน ขยับมาฝั่งนี้โอ้โหไอตัวกระจกหมดโคตรไวครับผมแต่ว่าเร็วนะ ตัวกระจกหมดไวแต่ว่าเร็วครับผม นะครับ ไอบ้านี้หมดช้าแต่ว่าไหลช้ามากครับผมไหลช้าจริงๆนะ ไหลช้ามากๆเลยเนี่ยนะครับผมอ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคโอเคเปิดลงว่าโอเค ทีนี้ก็ยืดตัวนี้ไปผมปึ๊บโอเคยืดออกมา ยืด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 เอาขึ้นสูงหน่อยเอาขึ้นสูงหน่อยปึ๊บยืด เปิด control เปิดดิไอ้น้องนั่นแหละ ไม่โอเคครับผมเดี๋ยวผมมาเติมไอ้ตัวให้ตัวกระจกก่อนนะครับ คือเราบังคับมามันจะง่ายกว่าโอ้โหมันหลุดไอ้นี่มันหยุดไหลนี่วะ ไม่เอาดีกว่าว่ะ มันเสียเวลาลูกพี่เปิดเดี๋ยว มันเสียเวลามันเสียเวลาให้แมคโครเดินมาแล้วกันเนาะ ให้แมคโครเดินมาแมคโครเดินมามันเสียเวลานะผม ว้าวเดินไปดิน้องนั่นแหละ อ๋อเช้าแล้วผมเช้าแล้วนะสายแล้วนะตอนนี้นะสายแล้วนะผม เดินไปเรื่อยๆผมโอ้โหงานนี้แมคโครร่วมมือสุดยอดเลย นะผมโอ้โห ผมชอบมากเจ้าแคทเนี่ย โอเคผมเทไปเรื่อยๆผมเทไปเรื่อยๆนะผมก็จะเปิดไอ้ control ไหลไหลไปเรื่อยๆเหมือนกัน นะผมโอเคไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆน้องไหลไปเรื่อยๆนะ ปูนจะหมดแล้วปูนจะหมดได้เลยเดี๋ยวซื้อให้ได้เลย ปูนจะหมดใช่ไหมปูนจะหมดใช่ไหมปูนจะหมดใช่ไหมโอเคซื้อผม ไม่ยากผมไม่ยากไม่ยากแม้แต่นิดเดียวเลย <laughs> ปูนจะหมดก็ซื้อผมปูนจะหมดก็ซื้อนะ เอาแล้วมันจะหยุดไหลทำไมเนี่ยเอ้ยหนอ มันเปิดยากนี่รู้ไหม โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะผมก็ เดี๋ยวเทนี้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะทุกคนนะ โอเค ก็สนุกดีผมสนุกดีนะทำแมคโครเนี่ยใช้แมคโครเล่นมันสนุกมากๆเลยนะ ครับผมก็ช่องผมก็มีแต่แมคโครนะผมก็อย่างว่าแมคโครสนุกนะผม นะผมโอเคผมนะผมก็ โอ้ย11 นาทีแล้วเดี๋ยวเจอคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ